วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Beyond Maki Plus ของเรานะครับ โดย มีของชิ้นหนึ่งนะครับที่เราจะต้องกินเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กินมากิตามไปนะครับ
หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งมาแล้วนะครับ เราจะมีอุปกรณ์เสริมในการทดสอบนะครับ นั่นก็คือเจ้า Smart Pulse นะครับ ซึ่ง Smart Pulse จริงๆวัดได้หลายอย่างนะครับ แต่หนึ่งในนั้นคือมันวัดความเครียดทางด้านร่างกายได้ด้วยนะครับ
ใช้เวลาวัดประมาณ สอง นาทีครึ่งนะครับ เราวัดเสร็จแล้วนะครับ ค่าความเครียดของร่างกายของผมอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่สองครับ ที่สามครับ หัวมันหนักๆเหมือนกันนะครับ สิบนาทีผ่านไปนะครับ ค่าความเครียดของผมยัง สี่สิบห้า เท่าเดิมอยู่นะครับผม เฮ้เดี๋ยวเราจับเวลาเพิ่มไปอีก สิบ นาที ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ ค่าความเครียดทางด้านร่างกายผมยังคงอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับผม แต่ผมมึนมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะจับเวลาเพิ่มอีก สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ค่าความเครียดของผมเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ แล้วนะครับ
ต่อมาเนี่ย เราจะ มาทำการทดลองที่สำคัญมากนะครับ ก็คือเราจะกินมากิพลัสไป สี่ช้อน ช็อตที่เท่าไหร่แล้วนะ สามใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะจับเวลา สิบนาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าผมปวดฉี่มากครับ แต่ว่าจะยังไม่ฉี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองให้เสร็จก่อน
ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะครับสำหรับการกินเจ้า มากินะครับไป สี่ช็อตนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกได้เลยอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะ มึนหัวน้อยลงนะครับ แล้วก็ ร่างกายมัน fresh ขึ้นนะครับ ทุกคนครับแป๊บนึงนะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ ตอนนี้ คือตอนแรกเนี่ยค่าความเครียดของผมก่อน รับประทานเหล้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า ใช่ไหมทุกคนจำได้เนาะแต่ตอนเนี้ยค่าความเครียดของผมนะครับหลังจากทานมากิไป สิบ นาทีใช่ไหมครับ ลดลงนะครับเหลือ สี่สิบสอง นะครับผม
โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สามสิบ นาทีผ่านไปหลังจากที่เราดื่มมากิพลัสไปนะครับ ก็ค่าเลือดของผมนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับผมอ่าครับตอนแรกเริ่มที่เรายังไม่ได้ทานมากิพลัสไปเนี่ยค่าความเครียดทางด้านร่างกายของผมก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ พอเราทานแอลกอฮอล์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยค่าความเครียดเราก็พุ่งสูงขึ้นนะครับ ไปที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็พอเราทานมากิพลัสไปนะครับ เพียงแค่ภายใน สิบ นาทีเท่านั้นนะครับผม ค่าความเครียดของเราก็ลดลงนะครับเหลือ สี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็เพียงไม่นานครับ อีก สามสิบ นาทีนะครับ ร่างกายของเราก็กลับมาเป็นปกตินะครับผม นี่นะครับก็คือผลลัพธ์ของ Beyond Maki Plus นะครับผมที่ช่วยให้ร่างกายของเรานะครับขจัดสารพิษนะครับทำให้เลือดสะอาดและก็ตับแข็งแรงนะครับผม